รถ Google
Ah, Apple. Apple.
ไปซื้อของนะจ๊ะ คือเด็กจะเปิดเรียนแล้วอะ เขามาซื้อของกิน เลมันมีหลายแบบนะเราต้องเลือกไหนอร่อย นี่ขนมโอ้ยเดี๋ยวค่อยไปดูที่บ้านนะ เจลี ยูจะเอาเออะไรอีก ไม่เอาห่อเล็กหรอห่อเล็กเวลาไปโรงเรียนไหม หรือว่าไม่ต้องเวลามีปิกนิกค่อยไปซื้อใหม่ มันลดราคานะ ลดราคาเนี่ย เก้ายูโรเหลือสามพวกอาหารกระป๋องเนี่ย ที่เราชอบกินอ่ะอ๋อไอ้ตาโก้เนี่ย ขนมนะจ๊ะ ไปได้อะไร ใช้สอยนะจ๊ะ วันนี้นางซื้อเยอะ ที่บอกว่าจะซื้อนิดเดียวจดมาคือนางซื้อเยอะดูดิ เสียดายหวยอ่ะมันออกโอ้โหตองเก้าอ่ะบิลลี่ มาล้างรถต่อกันนะจ๊ะอุ้ยเสียดายหวยมากจ้าคือเจ็ดหก เอ้ยเก้าเจ็ดน่ะแขกมันให้เบอร์ให้เบอร์เสื้อเจ็ดหกอ่ะมันออกไอ้เก้าเจ็ดกับหัว คือบ้าหวยจ้ะสั่งแล้วแล้วคายออกมาติดกระจกอ่ะบิลลี่บอกว่า เดี๋ยวเราจะถามบิลลี่ว่า บิลลี่กล้ากินไหมบิลลี่ถ้ารักรักไอต้องกินนะ <laughs> มันติดกระจกคือเราไม่ให้กินหรอกเพราะว่ามันติดกระจกติดข้างนี้ไปหมดแล้วอ่ะหมากฝรั่งอ่ะ มื้อนี้วันนี้วันที่หนึ่ง หนึ่งเดือนเก้าสองพันยี่สิบเด็กจะเปิดเทอมจ้า นะจ๊ะ มาดูว่าหมดไปเท่าไหร่ วันที่หนึ่ง ร้อย ห้าสิบสี่ยูโรเก้าสิบหกแล้วก็ลดเหลือร้อยสี่สิบห้า โอ้โห นี่นะคะของที่เราตุน ไม่ได้ตุนนะแบบว่าเวลา คือเวลาเราไปห้างอ่ะเราเจอของถูกเราก็ต้องซื้อไว้ เนี่ย นี่สิบสองลูกหกยูโรมานะจ๊ะแล้วก็อาหารเช้ากีวี ขนมปังต่างๆคือข้าวราคาดีกว่าว่าข้าวเท่าไหร่ ถ้าขยันนะ คือมันเยอะอะไก่ฮอทดอก แล้วก็ไข่แล้วก็ส้มนะจ๊ะ แล้วก็จะมีนี้อาหารเช้าลูกไปเรียน นี้ ของเด็กไปเรียนนะจ๊ะ มีขนมนี้ แล้วก็ปู มันหวานสองยูโรสิบห้า อ้าวได้สี่แพ็คเหรอ นมนี่นะจ๊ะ อันนี้อะไรหอมใหญ่เด็กๆ อันนี้อร่อยนะมันออกขมๆนิดๆก็คุกกี้ ซอสนี่ก็อร่อย อันนี้นมข้นบิลลี่จะมาปั่น ให้เรากินแต่เราว่าเอามาเหยาะขนมปังอร่อย แล้วข้าวโพด ถั่วแดงสำเร็จ คืออาหารกระป๋องมันลดอ่ะโอ้ยเดี๋ยวต้องไปล้างก่อน นี่มันลดราคานะเนี่ยจาก เก้ายูโรโอ้ย หนัก แปดยูโรกว่าเหลือสองยูโรอ่ะ คือกระป๋องมันบุบนิดหนึ่งไงเขาถึงขายถูก แต่เราบอกบิลลี่ว่าอย่าไปกินถ้ามันบุบเยอะ แต่บิลลี่ว่าข้างในมันก็โอเคไง อันนี้เป็นเป็ดสิบสามยูโร เหลือสี่ยูโรอันนี้ไว้ทำแบบน้ำยาขนมจีนได้ เนี่ยปลาเนี่ยทำน้ำยาขนมจีน แล้วก็เส้นเฝอเวียดนามก๋วยเตี๋ยว โยเกิร์ตนะจ๊ะต่างๆนี่แค่นี้นะจ๊ะ วันวันนี้ถือว่าถูกของบิลลี่นะปกติ สองร้อยกว่า จบรายการ โอ้ยตอนเรียงน่ะเหนื่อย นี่ขนาดบอกบิลลี่ว่าอย่าซื้อเยอะนะเพราะว่ามันเหนื่อยเวลาขึ้นมาเรียงของอ่ะ ขอตัวไปจัดก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะขอบคุณคนที่ติดตามรวยๆถูกหวยแข็งแรงนางเอาไปทิ้งจ้ะ <laughs> คือของรกเต็มบ้านเลยอะ เลี้ยงไข่แล้วไข่ตกแตกบ้านจัดของอะไรเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกินอุด้งกันของคุณบิลลี่ ตัดเสียวอะเหมือนฟักทองเลยเนาะทุยๆอะนางทำน้ำปั่นนะจ๊ะ คือดู คือมีดมันใหญ่กว่าไอ้นี่ใช่ไหม คือมีดนี่มันจะบาดมันใหญ่เกินอะ ดูดิ รอกินแล้วกันนะจ๊ะ อร่อย